สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ วันนี้มากับจักรวาลใหม่นะฮะจักรวาลใหม่อยู่ในมือของเราแล้วนั่นเองนะฮะก็จะเป็น Buddyfight ภาคใหม่นั่นเองนะฮะ Buddyfight นิวไดร์ฟ นั่นเองนะครับรหัสก็จะเป็น BFN td01 แล้วก็ bfn td02 นะครับก็จะเป็นชุดที่ 1 ภาคที่ 1 เลยนะฮะก็เหมือนเดิมคุณพ่อทำแยกเป็น 2 คลิปนะครับคลิปแรกขอเป็น deck ของลูกรักก่อนเนาะก็เป็นกาโอนะฮะมิคาโดกาโอกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดมิเนตดราก้อนเนาะชื่อชุดเนาะ ก็เป็นชุดที่1นะของภาคแรกของสตาร์ทใหม่นั่นเอง New Drive นะฮะทั้งชุดมี57ใบเนาะดูซิว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะลูกเล่นใหม่อะไรยังไงนะครับ การ์ดตอนนี้มีการ์ตูนที่เขา remaster นะครับก็ต้องอีกทีนึงว่า remaster คืออะไรเนาะ remaster คือการทำให้ภาพชัดแจ๋ว HD นั่นเองนะครับตอนแรกภาพมันไม่ชัดใช่ไหมภาพมันเป็นแบบ SD หรือแค่ 720 แต่นี่มันแบบชัดเป๊ะมากๆนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ TD ต้องมีสนามมาให้นะฮะ ก็ข้างหลังก็จะเป็นวิธีเล่นเนาะแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นสนาม Playmat นั่นเองสำหรับน้องๆที่เพิ่งเคยเล่นเนาะ ก็จะมี เหมือนเดิมเลยมี gauge มีตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นช่องวางเวทเซตนะฮะ monster ซ้ายกลางแล้วก็ขวา flag buddy จากตรงนี้ที่เคยเป็น power เนาะเป็นพลังของเราก็จะกลายไปอยู่ข้างบนแทนนะฮะก็ เราไปหาอะไรมาวางไว้ก็ได้เป็น mark ไว้1ถึง10แล้วก็10 20 30 40 50เท่ากับว่าเราสามารถ วางเนี่ยเราก็วาง50ลูกหนึ่งใช่ไหมก็จะมีเลือด50อ่ะ51ก็วาง5กับ1 5กับ2มี60ก็610มี70 80 90 100 100ก็วางอย่างนี้เลยได้นั่นเองนะครับก็ไปลอง วางลองเล่นกันได้เนาะไม่ต้องไปซื้อ เคาน์เตอร์นับพลังแล้วก็ใช้อันนี้เป็นนับพลังแทนได้เลยนะฮะโอเค อึ๊บปึ๊บเดี๋ยวปลิว <laughs> ปลิวจะปลิวลมแรงเกินโอเคเรามาดูการ์ดกันดีกว่าเนาะข้างหลังเอานี้หลวมๆหน่อยนะดึงง่ายหน่อย ก็ดึงไม่ออกอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับซื้อใหม่ต้องมีซีลนะฮะซีลไว้เหมือนเดิม โอเคมีอะไรข้างหลังอันใหม่เพิ่มมาเรามาดูกันดีกว่านะฮะ อึ๊บ โอเคเป็น คำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับ New Drive นั่นเองนะฮะโอ้เยอะมาก ก็จะมี Counter Attack Counter Attack ก็คือเมื่อตีมา ถ้าการนี้อยู่ในสนามเราเนาะ ในการที่ถูกโจมตีถ้าโจมตีและมี defense ต่ำกว่าหรือเท่ากับ power ของ unit ที่ถูกโจมตีมันจะสวนกลับนะฮะก็ เขาตีมา10,000 ตูดเรามี 12,000 แล้ว power ของเขาตูดเขามี 7,000 แต่ว่า power ของเรามี 8,000 แล้วก็สวนเขาได้เลย ถ้าพลัง เนี่ย การโจมตี monster โจมตีเข้ามามี defense ต่ำกว่า power ที่ถูกโจมตีก็ นั่นแหละ move นะฮะ move ก็จะเริ่มในช่วง attack phase ฮะ ก่อนการโจมตีครั้งแรกก็จะ move ได้ life link life link คือเมื่อ monster ตายก็จะ สูญเสีย life ตามที่เขียนนะครับ ก็ life link 3 life link 2 life link 1 life link loss ก็คือเมื่อ monster ตายตัวที่มี life link loss เราก็จะแพ้เลย Once per turn แน่นอนนะครับ เป็น turn ละครั้งนั่นเองต่อใบ turn ละครั้งต่อใบ once per turn ต่อใบนะฮะ ถ้ามี once per turn อย่างนี้ 3 ตัวก็จะกดได้ 3 ครั้ง AN ทับ turn ก็จะเป็น ชื่อ ใช้ One per name per turn ชื่อเนี่ยชื่อความสามารถที่ระบุไว้จะใช้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ถึงแม้จะมีหลายใบ จะต่างกับ once per turn ตรงที่ once per turn มีชื่อสมมติดำมี once per turn สามตัว คุณสามารถใช้ดำหนึ่งดำสองดำสามได้ทุก turn ได้ทั้งสามตัวเลย แต่ถ้าเป็น name per turn one name per turn card name per turn หรืออะไรก็ตาม จะใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ต่อให้มีดำสามตัวและติด skill นี้ก็จะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn โอเค อ่าฮะอ๋ออันนี้เหมือนกันเนาะอันนี้มันชื่อความสามารถ ability name per turn เนาะน่าจะ ability name per turn พวกที่ติดชื่อสมมติว่าอะไรนะ ขออธิบายใหม่เนาะ ไออันล่างเนี่ยคือability name per turn ก็สมมติพวกไอ พวกการ์ดที่มีชื่อสมมติชื่อ skill ว่า ชื่อ skill ว่าอะไรดี ชกมันเลย แล้วเรามีชกมันเลยสามครั้งเนี้ยแล้วแต่ว่าไอชกมันเลยมันติดability name per turn เท่ากับว่าคุณจะใช้ชกมันเลยได้แค่หนึ่งครั้ง ต่อให้มีชกมันเลยสามตัวก็ตาม แต่ว่าคุณจะใช้ได้หนึ่งครั้งเนาะจะต่างกับ card name per turn CN ทับ turn เนาะก็จะเป็น card name per turn หมายความว่า ชื่อ skill เนี้ยของการ์ดตัวเนี้ยจะใช้ได้ถึงหนึ่ง turn ต่อหนึ่งครั้ง ก็ให้คิดง่ายๆเหมือน Vanguard กับพวกเนมานที่จะใช้ได้แค่ card name ต่อครั้งเนาะจะใช้ skill ของการ์ดนี้ได้หนึ่งครั้ง หรือจะลงการ์ดนี้ได้หนึ่งครั้งเนาะ Soul guard ก็คือเหมือนกันเนาะถ้า monster เรามี skill นี้อยู่ ถ้ามันจะออกจากสนามก็ สามารถใช้ soul เพื่อที่จะ ระเบิด soul ทิ้งเพื่อที่จะ ให้มันอยู่ในสนามต่อได้ penetrate ตีทะลุช่องกลางไปที่เลือดเนาะ double attack ก็เมื่อมันตีมันจะลุกหนึ่งครั้ง triple attack ก็ตีลุกสองครั้ง เวทเซตก็จะเป็นเวทที่เซตในสนามนะครับ แล้วก็ card name per turn ก็เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับ buddy gift เมื่อ buddy ของเรา stand อยู่ เมื่อ buddy ของเรา stand อยู่ และเราทำการ buddy call การ์ดที่เป็นสัญลักษณ์นี้สามารถนำการ์ด buddy gift ชื่อเดียวกับ buddy ที่เราวางคว่ำอยู่ในช่อง buddy หนึ่งใบขึ้นมือ Buddy Gift เนี่ยจะเป็นการ์ดใหม่ลูกเล่นใหม่ของภาค New Drive นั่นเองก็จะเป็น การ์ดที่ชื่อว่า Buddy Gift นี่ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ เห็นแวบแล้วอ่ะให้ดูเลยนี่ Buddy Gift จะวางคว่ำอยู่ในช่อง Buddy Zone นะครับ อย่างใบนี้เป็น Rising Flare Dragon Buddy Gift เห็นไหมถ้า Rising Flare Dragon ลงสนามปุ๊บ เราจะเอาการ์ด Buddy Gift เนี่ยที่คว่ำอยู่ในช่อง Buddy Zone เนี่ยขึ้นมือ นั่นเองต้องเป็นการ์ดตรงกันนะครับ Buddy Gift อันนี้จะได้จาก Rising Flare Dragon เท่านั้นนะฮะ ไม่ได้จากตัวอื่นเนาะ โอเคมะ ที่เหลือน่าจะเหมือนเดิมเกือบหมดต่างกันแค่ เรื่อง Buddy Gift ใหม่นั่นเองนะครับ ที่แบบเห็นชัดๆแล้วก็พวกนี้ก็จะมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะ หนึ่งกล่องจะมีฟอยล์หน้ากล่องหนึ่งใบนี่มีหลังกล่องมีในกล่องด้วย อึบอึบอึบ อึบอึบอึบ อึบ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 โอเค มาดูหน้ากล่องนี่เขาให้เป็น buddy ใน กล่อง TD นี้ก่อนเนาะให้มา5ใบนะฮะเป็นฟอยล์หน้ากล่อง1ใบแล้วก็เป็นการ์ดไม่ฟอยล์ในกล่องอีก4ใบ เป็นไซส์2นะฮะ5,200 cri 4,000 Rising Flare Dragon มี Buddy Gift ก็ได้หยิบไอ้ Buddy Gift Rising Flare Dragon เมื่อกี้ขึ้นมือเนาะ skill นะฮะ call cost จ่าย1 gauge 1เลือด เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster คู่แข่งที่มี power 4,000 หรือต่ำกว่า1ใบก็เข้าสนามแล้วยิงเลยจ่าย1 gauge 1เลือดใช้ง่ายสุดๆเนาะ ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นไซส์3นะฮะ เป็น ไจแกนซอสดราก้อนไซส์3 8,000 4 cri 8,000 call cost จ่าย2 gauge ทิ้งมือ1ใบ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า ก็เน้นยิงเลยเนาะดูสภาพแล้วน่าจะเน้นยิงแบบจัดๆอันนี้เป็นวานิลาวานิลาหวานเจี๊ยบ ก็จะเป็นจามาด้าดากอนไซส์2 8,200 cri 4,000เนาะเป็นวานิลาไม่มี skill นะครับ แล้วก็ลงฟรีด้วยนะ ข้อดีคือ นอกจากวานิลาที่ไม่มี skill แล้วก็ยังลงฟรีอีก อันนี้ก็เป็นวานิลาอีกใบหนึ่งเนาะให้มาอีก3ใบ เป็นExtreme Sword Dragon 2 cri เอ้ยไม่ใช่ไซส์2 5,003 cri 4,000 ก็วานิลานั่นเอง ตัวนี้น่าจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาในการ์ตูนเนาะกาโอใช้บ่อยจัดนะช่วงต้นภาคก็จะเป็นเจ้านี่ Thousand Rapier นะครับ ก็เป็นวานิลาเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นวานิลาไซส์1นั่นเองไซส์1 5,000 2 cri 1 1,000เนาะ คือว่ากาโอ formation ยังไงก็ต้องมีไซส์1นะเพราะว่ายืนข้างเป็นไซส์2แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นไซส์1แล้วก็อาวุธตรงกลาง แบร์แท็บแฟงดราก้อน1ไซส์1 4,000 2 ขี2,000ในระหว่าง turn คู่แข่งเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดเวทมนต์ของคู่แข่งสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่ายยิงเลือดคู่แข่ง1เลือดโอ้ใช้ง่ายดีเนาะ ใบนี้ก็เป็นวานิลานะครับใบนี้ก็โอก็ใช้บ่อยเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไซส์2มันโดน S card จองที่แล้วไงอีกข้างหนึ่งต้องเป็นไซส์1อยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็น Systemic Decker Dragon นะครับไซส์1 3,000 2 ขี 3,000 อึ๊บอันนี้ให้มา2ใบเป็นวานิลาอีกใบหนึ่งก็เป็น Bronze Shield Dragon ไซส์1 2,000 1 ขี 6,000นะครับเอาไว้กัดหนาๆสำหรับแบบบางทีเราอยากจะเอาตัวหนาๆมายืนตรงกลางก็เอาตัวนี้มายืนกลางได้ง่ายๆเวทมนต์เวทมนต์แล้วเวทมนต์ให้มา4ใบเลยเยอะจัด เป็น Dragonic Grimoire ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อเรามีเลือด5หรือต่ำกว่า card name per turn สามารถใช้ Dragonic Grimoire ได้แค่1 turn ต่อ1ครั้งนะครับต่อให้เรามีถืออยู่บนมือ4ใบก็ตามคุณจะใช้ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn เท่านั้นเนาะ card name per turn นะครับ เราทิ้งการ์ดทุกใบบนมือจั่ว3ไล่ได้เมื่อไล่ได้ในวงเล็บคือไล่ได้แม้เราจะไม่มีการ์ดบนมือหมายความว่าเรามีแค่ Grimoire draw charge and draw มาแล้วเหลือแค่เนี่ยได้แค่ใบนี้ใบเดียวคุณก็สามารถทิ้งกิมมัว ถ้าเรามีเลือด5หรือต่ำกว่าแล้วก็ทิ้งกิมมัวไปเพื่อที่จะจั่ว3ได้นั่นเอง เป็นการ์ดถ้ารับถ้าไม่ตายรับเนาะเพราะว่าฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆขึ้นมือมามันจะดีมากๆ Dragon Breed เวทมนต์เหมือนกัน จ่าย1 gauge counter ทำลาย monster 1ใบบนสนามที่มี power 4,000 หรือต่ำกว่าก็ยิงง่ายๆ1ตัวจ่าย1 gauge เวท counter attack นะฮะแน่นอนจำหน้าได้เนาะ เห็นทุกภาคจำหน้าไม่ได้ก็แย่แล้วนะฮะ Drago Energy counter เลือกมังกรก่อเหล็กบนที่กำลังต่อสู้1ใบบนสนาม monster นั้นจะบวกพลัง 3,000 บวก defense 3,000 และได้ counter attack จนจบการต่อสู้ counter attack ก็เหมือนที่บอกนะฮะก็ เขาตีมาสมมติเขาตีมา 3,000 แล้วเราใช้อันเนี้ยจิ้ม monster ของเราปุ๊บ monster เราจะบวก 3,000 3,000 ก็สมมติ monster เรายืนที่ 3,000 เหมือนกัน หน้าหลัง 3,000 ฝั่งตรงข้ามตีหน้าหลัง 3,000 มา ไอเนี่ยมันจะบวกพลังให้ monster เราเท่ากับว่าฝั่งตรงข้ามจะตี monster เราไม่ตายแถมพลังโจมตีของเรามากกว่าฝั่งตรงข้ามด้วยได้ counter attack ชก monster ฝั่งตรงข้ามระเบิดไปอีกนั่นเอง เป็นการ์ดเคาน์เตอร์เป็นการ์ดเหมือนกับกึ่งกึ่งโล่กึ่งกึ่งท่าสวนเนาะที่ดีหนึ่งใบนะครับ แล้วก็นี่ โล่มังกร Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวเนาะไล่ได้ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีได้เลือดหนึ่งนะครับอู้คลาสสิก Item กันมั่งและ item เป็นดาบมังกรดากูเบลฟตี 5,000 3 cri equip cost ทิ้งมือ1ใบจ่าย1 gauge นะครับ ก็เป็นดาบที่กาโอใช้ตอนแรกเลยเนาะทัตสึคุก็ใช้ปะดาโกเบลฟเนี่ย คุ้นๆแล้วก็ดาบอีกอันนึงเป็นดาบวานิลาเนาะ ดาบมังกรดาโกเฟียเลสเป็น อาวุธวานิลาเพราะว่าติดง่ายไม่มี equip cost อะไรเลย 3,000 2 cri Impact นะฮะ หรือไม้ตายก็ได้แล้วแต่เรียกเนาะให้มา 3 ใบแน่นอนว่า deck Dragon World จะไม่มีใบนี้ได้ยังไงนะฮะเกกันทัวพันนิเชอร์ ไล่ได้เมื่อคู่แข่งมีเลือด4หน่วยหรือต่ำกว่า และเราไม่มี monster เราและคู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางจ่าย4 gauge การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก ความเสียหายจากการโจมตีนี้ไม่สามารถถูกลดลงได้ แล้วก็ยิงแล้วก็สร้างความเสียหายคู่แข่ง 4 หน่วยนะฮะ ก็เท่ากับว่าโดนตายแล้วตายเลยห้ามชุบนั่นเองนะฮะ Gargantua Punisher แล้วก็นี่ Buddy Gift เนาะ อึบ Buddy Gift ให้มา 2 ใบนะครับ ก็จะเป็น Rising Flare Dragon 2 ใบเลยก็ Buddy Gift เลือกใช้วิธีจะใช้ก็คือเหมือนกับใช้เวทมนต์ลงมากระไรเลยใช้ Buddy Gift ครับ เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากต่อไปนี้เนาะใน turn นี้ buddy ของเราจะได้ power 2,000 หรือเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม 1 หน่วย และได้ 1 gauge นั่นเองก็เป็นใช้ง่ายๆ ถ้าจะเอามาป้องกันแบบอยากได้พลังเพิ่มก็เพิ่มพลังเพิ่ม gauge ได้ หรือ gauge เราเยอะแล้วพลังเรายังเยอะอยู่อยากได้มอนตีแรงๆ ก็ไปเพิ่มพลังให้ buddy แทน เพราะว่า ไอเนี่ยมันขึ้นมือยังไงก็ต้องมี Rising Flare ที่เป็น buddy ของเราอยู่ในสนามอยู่แล้วเนาะ โอเคที่เหลือจะเป็นการ์ดพิเศษของไทยเท่านั้นนะฮะ อัศวินมังกรอัศวินจักรพรรดิสายฟ้า ดัมบังเกอร์ ดากอน buddy รี buddy การ์ดพวกนี้จะเป็นข้างหลังสีนี้เนาะ จะต่างกับการ์ดใหม่ที่ข้างหลังของสินค้าจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเล่นด้วยกันไม่ได้นะ จะแยกเป็น2 format เลยนะครับ คนละ format กันนะฮะ อันนี้จะเป็น format New Die นี่เป็น format หนึ่งเนาะ ก็จะเป็นเสริมของเก่านะครับ มาเล่นกับ New Dive ล้วนๆไม่ได้นะ ต้องไปเล่นกับสายเสริมแบบที่เล่นการ์ดได้ทุกแบบเหมือนกับพรีเมียมนั่นแหละ เป็นดัมมังเกอร์ใหม่นะครับ buddy rare พลังอ่ะ5,000 2 cri 5,000 call cost top deck 2ใบเข้า soul Active once per turn เลือก Magic World Dungeon World หรือ Hero World ใน turn นี้ ชื่อของการนี้จะเป็นชื่อนั้นด้วย จะได้ World นั้นเพิ่มขึ้นมา แล้วก็หากแฟตของเราเป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า การ์ดใบนี้จะเป็นทั้ง Dragon Dungeon และก็ฮีโร่เลยเป็น4 World ในใบเดียว แล้วก็เมื่อคู่แข่งโจมตีเปลี่ยนเป้าหมายมาโจมตีที่ตัวนี้ได้ก็เป็นตัวรับเท้านะฮะ แล้วก็มี soulguard เล่นกับดัมบังเกอร์ buddy rare ก็ได้ที่อยู่ใน soul ได้อะไรพวกนี้เก่ง แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดใหม่ของ New Drive เลยนะ จะเป็นการ์ดของไทยแบบ Exclusive แบบโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นการ์ดใหม่ สาย 12 นักษัตรนั่นเองนะฮะ 12 นักษัตรปีมะโรงไดนัส monster size 1 2002 cri 2,000 call cost จ่าย1 gauge ในระหว่าง turn เราต่อจำนวน 12 นักษัตรที่ชื่อแตกต่างกันบนสนาม และช่อง drop ของเรา การ์ดใบนี้จะบวกพลัง 1,000 แล้วก็มี move ก็ยิ่งมี 12 นักกษัตริย์ ชื่อต่างกันเยอะเท่าไหร่ยิ่งเก่งเท่านั้นนะฮะ ก็อาจจะต้องรอของเยอะกว่านี้นะ ตอนนี้อาจจะมีแค่ใบนี้ใบเดียว แล้วก็มีนี่ดาโกเอเนจีนะครับ เป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องนะครับ ซึ่งพิเศษตรงที่เป็นปั๊มนูนด้วยเนาะ นี่เป็นปั๊มนูนนะครับ ก็จะมีฟอยล์หน้ากล่องหนึ่งใบแล้วก็สุ่มฟอยล์หลังกล่องให้อีกหนึ่งใบ มี flag ดราก้อนเวิลด์ให้หนึ่งใบเนาะ แล้วก็ กระดิ่งใหม่ กระดิ่งคังุระนะ แห่งการบูชาบัดดี้แล เอ้ยไม่ใช่บัดดี้แลรีบัดดี้ item 3,001 cri เนาะ การ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้บนสนามและ item ที่มีการ์ดใบนี้ใน soul จะไม่ถูกทำลาย หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ item เรา การ์ดนี้ถูกถอดไม่สามารถถูกถอด และ item ของเราไม่สามารถถูกเด้งขึ้นมือได้ เมื่อจบ turn แต่ละฝ่ายสวมใส่การ์ดนี้จาก soul ของ item และนำการ์ดที่สวมใส่นี้กลับขึ้นมือนะครับ counter active skill นี้ skill กระดิ่ง ชื่อกระดิ่งคังระแห่งการบูชาจะใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ability name per turn หากเราสวมใส่การ์ดใบนี้อยู่นำเทพไฟฟ้าไซส์3จำนวน1ใบ จากมือวางทับการ์ดใบนี้ และการ์ดนี้จะถือว่าเป็นการ์ดใบนั้นจะถือว่าเป็น item จนกว่าจะออกจากสนามก็ เป็นบัดดี้เลรีบัดดี้นะก็จะทำให้ skill มันเก่งขึ้นนั่นเองก็ การ์ดวันนี้ออกแล้วนะฮะ120 บาทเองกล่องหนึ่งนะครับ กล่องหนึ่งก็ของครบเล่นได้เลยนะ มีทั้งบัดดี้ให้ มี buddy gift ให้ มี ธงให้แล้ว สนามก็มีให้แล้วนะครับ การ์ดออกแล้วตำลังการ์ดทั่วไปไปหาซื้อได้เลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวคุณพ่อจะรีวิวขีด2ที่เป็น Danger World ต่อจากนี้เลยก็ คลิปนี้ลงคลิปนั้นก็น่าจะลงแล้วนะครับ ไปติดตามชมคลิปนั้นให้คุณพ่อด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ Danger World ต่อคลิปนี้คุณพ่อไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ